วันนี้คิดว่าเป็นไงบ้างครับเกมลูกเกม
สภาพวันนี้ส่งตัว เกรด B น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเรามีเกมอยุธยารออยู่ ก็ตอนนี้ต้องส่ง เกรด B ลงไป เพื่อ เก็บตามแต้มไม่ได้ เข้ารอบในนัดนี้ ไปวัดกันข้างหน้าอีกทีหนึ่ง ส่วน ประตูจะได้สักกี่ลูกนั้น ยังบอกไม่ได้ ต้องบอกว่าวันนี้ชนะครับ แต่ชนะมากน้อยอีกเรื่องหนึ่งนะ เราก็ ขอกำลังใจจากแฟนบอลมาช่วยเชียร์น้องๆชุดนี้นะครับ เพื่อ ก้าวเข้าสู่รอบ 32 ทีมต่อไปนะครับ
จะฝากอะไรถึงแฟนบอลบ้างครับ
ขอฝากถึงแฟนบอลทุกคนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ นักเตะของเราทั้ง ชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็กนะครับ ชุดเล็กเราก็จะแข่งในวันที่1ที่2นะที่2กับบุรีรัมย์ที่สนามเขาน้อย นะแล้วก็วันที่1ชุดใหญ่ก็เตะกันที่สนามกีบัวเหมือนกันนะแต่วันนี้ น่าจะได้3แต้มนะครับ